สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักชาวรถตู้ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยพามาอัปเดตโกดังล่าสุดในวันนี้นะคะ เป็นรถตู้ Commuter เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดาเข้าใหม่ล่าสุดในวันนี้เลยนะคะ รวมๆ ยี่สิบ คันค่ะ จอดอยู่ทางด้านหลังแล้วก็ทางด้านในนะคะ เป็นรถของธนาคาร สีม่วงขาวนะคะ เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยค่ะ อาอาจจะต้องมีเก็บสีเก็บงานบ้างนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะพาชมรถคร่าวๆนะคะ ที่จอดอยู่ทางด้านนี้ให้ดูสภาพโดยรวมกันนะคะ ก็เป็นรถนะคะล็อตนี้นะคะ บอกเลยว่าอาจจะต้องเก็บสีเก็บงานนะคะ แต่รถโครงสร้างดีโครงสร้างเดิมไม่มีหักแน่นอนนะคะ มาเลือกไปได้นะคะ มาก่อนก็จะได้เลือกก่อนนะคะ เรามีบริการเก็บสีเก็บงานให้ด้วยนะคะ จัดไฟแนนซ์ให้ด้วยนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ล้นๆเต็มๆราคาถูกๆไม่แพงนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรถกันค่ะ ค่ะพาชมสภาพโดยรวมนะคะของรถตู้ในล็อตนี้นะคะ รวมๆแล้วก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ทุกคันนะคะไม่มี ชนหนักถึงโครงสร้างค่ะ นำไปเก็บสีเก็บงานเล็กน้อยก็ออกมาสวยปิ๊งเลยแหละจ้ะ ภายนอกก็จะมีรอยบุบนะคะ แบบนี้นะคะ ลักยิ้มแบบนี้นะคะ รอยถลอกที่เห็นนะคะ กระดำกระด่างตรงนั้นนะคะ เกิดจากคราบสติกเกอร์นะคะ รถคันนี้นะคะ เคยติดสติกเกอร์เป็นสีขาวม่วงนะคะ แล้วได้ทำการลอกออก นะคะ อาจจะต้องไปขัดสีเก็บสีเก็บงาน นะคะ มาเลือกมาชมเอานะคะ โดยรวมแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างโดยรอบคันนะคะ ให้เห็นว่าล็อตนี้นะคะ โครงสร้างหลักของรถตรงนี้นะคะซะส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีชนหนักนะคะ แต่ในรายละเอียดเนี่ยต้องลองเข้ามาเจาะดู ในตัวรถแต่ละคันอีกทีหนึ่งนะคะ ในส่วนของเรื่องเครื่องเกียร์ช่วงล่างนะคะ ของเรารับประกันดีแน่นอนนะคะ ไมล์เป็นไมล์แท้เช็คประวัติได้ตั้งแต่ไมล์แรกนะคะ สภาพภายนอกเล็กน้อยแต่งได้ก็มาดูกันเอาไปนะคะ ล็อตนี้นะคะ ไมล์ส่วนใหญ่อยู่แค่แสนต้นๆเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ ไม่น้อยนะคะล็อตนี้นะคะ สนใจก็ทักทายมาสอบถามได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า ผู้ยินดีให้บริการค่ะ ค่ะ เป็นรถตู้ Commuter เครื่อง สามพัน ปี สองพันสิบหก นะคะ เกียร์ธรรมดาทั้งหมดเลยนะคะ เป็นรถของ ธนาคารสีขาวม่วงนะคะ ปลดระวางมานะคะ หลายคันเลย สิบ กว่าคันนะคะ เข้ามาใหม่ๆเลยในวันนี้นะคะ อัปเดตล่าสุดในวันนี้เลยนะคะ ก็เป็นสภาพเบื้องต้นให้ดูนะคะ ก็รถจะต้องมีเก็บสีเก็บงานนะคะ มีรอยบุบแบบนี้นะคะ ซะส่วนใหญ่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพียงตัวอย่างให้ชมก่อนนะ สนใจก็สามารถเข้ามาดูมาเลือกมาชมได้นะคะ รถมีให้เลือกอยู่ในโกดังนะคะ สามารถสั่งเก็บสีเก็บงานได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มๆล้นๆกันไปเลยทีเดียว ค่ะ ล็อตนี้นะคะ เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ มาอัปเดตให้ดูกันนะคะ ให้ชมคร่าวๆค่ะ ค่ะ เปิดให้ชมเป็นตัวอย่างสักคันหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะ อ่า เปิดด้านหน้านะคะ เปิดฝากระโปรงมาแล้ว หน้าเดิมค่ะ น็อตไม่ขยับนะคะ ข้างหน้าสวยอยู่นะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ ค่ะ รอบคันนะคะ ก็มีรอยบุบบ้างนะคะ แล้วแต่คันเลยค่ะ อย่างคันนี้ก็จะมีรอยบุบทางด้านชายด้านขวานะคะ ชายล่างด้านขวา กันชนหน้าอาจจะต้องมีเก็บสีบ้างนะคะ แต่รถไม่มีชนหนักค่ะ เก็บสีนิดหน่อยก็สวยแล้วนะคะ ต้องไปเก็บงานค่ะ สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยนะคะสภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยค่ะ สีสันประมาณนี้นะคะ ภายใน ค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะ เดิมๆโรงงานมาเลยนะคะ สี่แถวค่ะ เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ย้อนแสงค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เดิมๆเลยค่ะ สำหรับท่านที่หารถอยู่นะคะ เป็นรถตู้ Commuter เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดานะคะ ล็อตนี้นะคะ ต้องนำไปเก็บสีเก็บงานนะคะ แต่ว่าโครงสร้างดีโครงสร้างเดิมค่ะ เก็บสีเก็บงานเราบริการเก็บให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ได้ไปในราคาที่ถูกย่อมเยาจัดไฟแนนซ์ให้ด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคันนี้นะคะ เก็บสีเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะ รถไม่มีชนหนักค่ะ โครงสร้างเดิมนำไปเก็บสีเก็บงาน ออกมาเรียบร้อยสวยงามทั้งคันเลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ให้ด้วยนะคะ จัดเต็มเต็มล้นล้นนะคะ ฟรีดาวกันไปเลยค่ะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ปุ้ยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า ค่ะ ค่ะ รถทุกคันนะคะ รับประกันนะคะ สามารถนำรถไปเช็คประวัติได้เลยค่ะ ไมล์แท้แน่นอนนะคะ รับประกันไม่มีการกรอไมล์ค่ะ รถเช็คประวัติศูนย์ทุกคันค่ะ ล็อตนี้นะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่หารถตู้ใช้งานนะคะ ปี สองพันสิบหก ราคาย่อมเยานะคะ ไม่แพงแล้วก็เก็บสีเก็บงานให้พร้อมๆ พร้อมจัดไฟแนนซ์ค่ะ
เก็บสีเก็บงานให้ด้วยนะคะ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ให้ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หารถใช้อยู่นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ เริ่มต้น ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ในโกดังแบบนี้เลยนะคะ สามารถเข้ามาเลือกมาชมได้นะคะ สั่งเสร็จเก็บสีเก็บงานได้นะคะ ก็มาดูมาชมได้เลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยพาชมจ้า ฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยพาไปดูในโกดัง แล้วก็พาไปดูตัวอย่างเบื้องต้นค่ะ